เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้ร่วมเดินทางไปทำความดี ไปเป็นผู้ให้กับกลุ่มผู้ให้กลุ่มหนึ่ง ที่เพียรทำความดีนำความสุขนำรอยยิ้มนำความหวัง และนำอนาคตมาสู่เด็กๆ ผู้อยู่ห่างไกล เด็กผู้ขาดโอกาสในทุกด้านที่อยู่บนดอยสูงณบ้านห้วยตองหลวงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กับโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลค่ะ
อยากมาเห็นโรงเรียนข้างบนนะคะ
อยากมาร่วมสนุกกับเด็กๆอะค่ะ
อยากเห็นวิถีชีวิตว่าความเป็นอยู่จริงๆเขาเป็นยังไงบ้าง
อยากเห็นน้องๆมีความสุขค่ะ
อยากเห็นน้องยิ้มค่ะ
หนูก็อยากยิ้มเหมือนน้องค่ะ
แต่สงสารน้องๆที่ด้อยโอกาสนะครับ
เห็นแววตาเด็กดอยเราต้องมาค่ะ ความสุขสุด
ได้ความสุขค่ะ
การศึกษาค่ะ
สุขสุดสุดนะคะ มาอมก๋อยค่ะ
ลมหนาวพาโบยยิ้มสู่แล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไวไวสวยงาม บ้านอยู่ไกลสุรา คา เราโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร อย่า ร้องแสนรออย่าหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีความอุ่นทุก กาย
สถานที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย อยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ดินแดนที่ห่างไกลความศิวิไล และเป็นสถานที่ที่ยากในการเข้าถึง เป็นสถานที่ที่ขาดแคลนในทุกๆด้าน ที่เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ
ความสำนึกต่อเพื่อไทย ไทยกับไทยยังแตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลแสนไกล อยากให้คุณครูน้ำมอง โรงเรียนของหนู
คือรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลนะครับเป็นการรวมตัวของช่างภาพกลุ่มหนึ่งนะฮะในใน ซิตี้แบงค์นะฮะที่เราได้ทำงานที่นั่นแล้วก็ได้มีคลับนี้ขึ้นมาฮะ
สายลมหนาวพัด แล้วสุขใส
แล้วเราก็ได้มาถ่ายรูปกันอะไรกันแล้วแต่ที่เนี่ยจริงๆแล้วว่าผมได้มาเพราะว่าเออผมมาแข่งถ่ายรูปแล้วก็ได้ขึ้นมาบนนี้ก็มาได้เห็นความเป็นอยู่ของเขาก็มีความรู้สึกว่าเออความเป็นอยู่เขาลำบากแล้วนักเรียนก็ขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์การเรียนหรืออาคารเรียนเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเออกลับไปเนี่ยก็เลยไปคุยกับเพื่อนๆว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งมาสร้างโรงเรียนให้กับเขาก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้กลุ่มเราได้โตขึ้นมีคนมาช่วยเราเยอะ แล้วก็สร้างโรงเรียนให้น้องๆเนี่ยได้ได้เยอะมากตอนนี้สร้างไปประมาณเก้าโรงเรียนแล้วฮะ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
การก่อตั้งโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลของคุณณรงค์แม่นปืนหรือคุณเล็กและผองเพื่อนเป็นการสานต่อปณิธานของเสด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าทรงอยากสร้างรั้วให้แผ่นดินไทยโดยพระองค์ทรงมองเห็นว่าถ้าเราให้การศึกษาให้ความเป็นไทยแก่ชนเผ่าต่างๆที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนโดยเฉพาะในที่ราบสูงต่างๆให้พวกเขาได้เป็นคนไทยและที่สำคัญที่สุดคือให้พวกเขาได้เรียนรู้ภาษาไทยจุดประสงค์ของพระองค์ท่านคือให้พวกเขาเป็นรั้วของประเทศไทยเป็นยามเฝ้าแผ่นดินไทย โดยทรงตั้งโครงการพระราชดำริที่มีชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงขึ้นนั่นคือจุดประสงค์หลักของโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกล โดยการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้น้องๆแทนอาคารเรียนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมจนแทบจะไม่เหลือสภาพเป็นอาคารเรียนค่ะ
คุณคุณหันมอ
และของปีห้าแปดที่จะสร้างต่อเนี่ยก็มีอีกสองโรงเรียนที่เราจะสร้างให้ ก็คิดว่าน้องๆคงได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆนะฮะที่คิดว่าเออมีกำลังพอช่วยเขาได้ผมว่าน่าจะช่วยเพราะโครงการนี้เป็นโครงการของพระเทพแล้วพระเทพท่านก็แบบให้ครูอาสาเนี่ยขึ้นมาสอนเด็กบนนี้เพื่อที่เขาเอ่อเด็กเกิดใหม่นะฮะจะได้มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้วพื้นที่ตรงนี้จะเป็นตะเข็บชายแดน มันเป็นสันเขานะฮะแล้วชาวบ้านเขาอยู่กันตามสันเขาเนี้ย มันเหมือนเออให้เขาเป็นยามเฝ้าแผ่นดินให้เรา ก็คิดว่าเออเชิญชวนเพื่อนๆฮะคิดว่ามาถ่ายรูปกันสวยๆแล้วเออมาสร้างมาทำความดีกันนะฮะ
หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
สีหน้าแววตา รอยยิ้มที่เห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ได้มีให้เห็นได้ในทุกๆวันบนดอยสูงแห่งนี้นะคะ เป็นร้อยรอยยิ้มที่ได้เห็นพร้อมๆกันในวันที่พี่ๆผู้มามอบรอยยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่กว่าจะได้เห็นได้ส่งมอบให้กันนั้น แม้ว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ ความยากลำบากของการเดินทาง ความหนาวเย็นของอากาศ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาของโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ทำมาลำบากกับผมแล้วก็สปอนเซอร์หลายคนที่ว่าเอ้ยไปขอมาเพื่อให้กับน้องๆทุกคนก็ยินดีทำเสื้อหนาวทำอะไรมาให้อย่างรอบนี้ก็ได้กลุ่ม ranger นะฮะที่ช่วยขนของให้เรา ของที่เราขนมาครั้งนี้ประมาณยี่สิบกว่าคันรถกระบะนะครับ ซึ่งยากมากที่เราต้องส่งจากกรุงเทพขึ้นมาแล้วไป drop ที่เชียงใหม่และ ranger ที่เชียงใหม่ต้องขนมาให้เราที่อมก๋อยที่พื้นราบที่ไร่กาแฟดิโอโล แล้วก็ต้องจากไร่กาแฟดิโอโลเนี่ยต้องขนมาบนดอยเนี่ย คือโรงเรียนบ้านห้วยตองหลวงที่เรามาครั้งนี้นะฮะ ขึ้นมาถึงสามสิบแปดกิโลซึ่งเป็นทางเขาเป็นทางแบบซ้ายก็เหวขวาก็เหวนะฮะ ก็คือความยากลำบากก็ทุกคนก็เต็มใจมาก็อยากจะขอบคุณทุกคนฮะ หลายๆคนที่ช่วยมาก็ ขอบคุณจริงๆฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมาม่า ขอบคุณ
เรื่องราวของโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามชมเรื่องราวของกิจกรรมการทำความดีเพื่อถวายแด่พ่อหลวงของแผ่นดินกันนะคะ และมาร่วมกันส่งมอบรอยยิ้มให้กับน้องๆในโครงการคืนรอยยิ้มสู่ถิ่นไกลกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่การุณา ขอบคุณค่ะ
อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ